แม่ยังไม่มารับ มีเกมไหม
มีค่ะ คือห้ามนับเกิน 40 แล้วก็ห้ามนับเกิน 6 ค่ะ ต่อหนึ่งรอบ
ใครถึง40แพ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครเริ่มก่อนคะ
ครูเริ่มก่อน
1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12
13 14
15 16 17 18 19 20
21 22 23 24 25 26
27 28 29
30 31 32 33 34 35
36 37 38 39
40โอ๊ย <laughs> ขี้โกงมาก
ไม่ได้คิดเกินนะคะครูอ่อน
เอาไหมเอาไหมเมื่อกี้ไม่มีสติ
กากไงคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ค่ะ
เริ่ม
ให้หนูเริ่มก่อนไหมคะ
ใช่
1 2
3
4
5
6
7
8 9
10 11 12 13 14 15
16 17 18 19
20 21 22 23 24 25
26 27 28 29 30 31
32 33 34 35 36 37
38 39
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
40ครูกากจังเลย